โรงเรียนบ้านใหม่โพงาม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตสอง โรงเรียนบ้านใหม่โพงามตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสอง หมู่ เจ็ด ตำบลป่ากุมเกาะ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย โรงเรียนบ้านใหม่โพงามเป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปด คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน บริหารงานโดยนางสาวนรินทร์อินทนักผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่โพงาม ด้วยระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพคิวโพงามโมเดลโดยมีกระบวนการดังนี้ P Plan การบริหารแผนโดยโรงเรียนบ้านใหม่โพงามได้ทำการศึกษาวิเคราะห์ และสังเคราะห์ถึงสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทุกด้านที่เกิดขึ้น วิเคราะห์สภาพแวดล้อมของโรงเรียน จุดแข็ง จุดอ่อน อุปสรรค และโอกาสเพื่อให้โรงเรียนเป็นองค์กรยุคใหม่ทันสมัยมีการพัฒนาคุณภาพ โดยใช้ภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลงสร้างวัฒนธรรมคุณภาพ H Happy มีความสุข โดยส่งเสริมให้นักเรียน ครู บุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีความสุขและสนุกกับการทำงาน O O-net คือการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนพัฒนาผล โอ เน็ต เอ็น ที อาร์ ที โดยปรับปรุงแก้ไขเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์จากผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานให้สูงขึ้น N นิสห้องเรียนสะอาด โรงเรียนสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้และปลอดภัย G Genius คือส่งเสริมครูมืออาชีพและส่งเสริมให้นักเรียนเป็นอัจฉริยะในด้านวิชาการและด้านอื่นๆ A Activity คือกิจกรรมสร้างความกระตือรือร้นด้วยกระบวนการ Active Learning M Management คือการบริหารงานโดยรูปแบบคิวโพงามโมเดล และการบริหารยึดหลักธรรมาภิบาลสอดคล้องกับ ห้า องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนบ้านใหม่โพงามมีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กรทั้งภายในและภายนอก มีการทบทวนปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด วิสัยทัศน์ พันธกิจ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ บริบทของสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและชัดเจน โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โดยนำผลการประเมินคุณภาพภายในภายนอก และผลการประเมินการจัดการศึกษาจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเป็นข้อมูลฐาน ในการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จที่ท้าทายของมาตรฐานการศึกษา ได้มีการประกาศมาตรฐานการศึกษาและเป้าหมายความสำเร็จของสถานศึกษาได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาที่ครอบคลุมมาตรฐานการศึกษา จุดเน้น ภารกิจ และค่าเป้าหมายความสำเร็จที่กำหนด และมีแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โดยผู้บริหารโรงเรียนบ้านใหม่โพงามเป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพ และสื่อสารสร้างความตระหนักให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาและเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง มีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานที่ชัดเจน และพัฒนารูปแบบกระบวนการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ มีการกำกับติดตามตรวจสอบ ประเมินผล และรายงานความก้าวหน้าของดำเนินงานมีการทบทวนการดำเนินงาน และใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพในการปรับปรุงพัฒนางาน และบุคลากรอย่างต่อเนื่องและมีการเผยแพร่รูปแบบกระบวนการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ที่ใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ องค์ประกอบที่สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านใหม่โพงามมีระบบการประเมินคุณภาพภายใน ที่มีคุณภาพสอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลายในการวัดและประเมินผลที่น่าเชื่อถือสอดคล้องกับสภาพจริง มีระบบข้อมูลสารสนเทศของผลการประเมินที่เกี่ยวข้องกับระบบการประกันคุณภาพ มีการรายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัดและเผยแพร่ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการปรับปรุงและพัฒนาจากผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สี่ ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาและคุณค่าแก่วงวิชาการ โรงเรียนบ้านใหม่โพงามมีผลการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ในภาพรวมทุกระดับการศึกษาของสถานศึกษา มีผลการประเมินคุณภาพภายในระดับยอดเยี่ยมทั้งสามปีการศึกษา โรงเรียนบ้านใหม่โพงามเป็นผู้นำทางวิชาการ มีนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ที่สะท้อนภาพความสำเร็จ โดยได้รับรางวัลความสำเร็จ เรื่องการบริหารคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็กด้วย คิว เอส เอ็ม ห้า ร่วมโพงามโมเดล ระดับดีเด่นของเขตพื้นที่การศึกษา และรางวัลสถานศึกษาเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ ระดับดีเด่นของเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด และโรงเรียนบ้านใหม่โพงามยังเป็นต้นแบบ และแหล่งเรียนรู้ด้านการประกันคุณภาพการศึกษา เป็นพี่เลี้ยงให้กับสถานศึกษาอื่นจนประสบความสำเร็จด้านการประกันคุณภาพการศึกษา โดยมีร่องรอยหลักฐานปรากฏชัดเจน เช่นโรงเรียนบ้านใหม่โพงามได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนแกนนำเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา โดยมีโรงเรียนบ้านเขาทอง โรงเรียนบ้านป่า กุมเกาะ และโรงเรียนบ้านหนองรังสิตเป็นโรงเรียนร่วมพัฒนา และยังมีโรงเรียนบ้านไม้งาม ศึกษาดูงานด้านการประกันคุณภาพการศึกษาอีกด้วย องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยผู้บริหารโรงเรียนบ้านใหม่โพงามมีความรู้ความเข้าใจในมาตรฐานการศึกษาและหลักสูตรการจัดการศึกษาของสถานศึกษา เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพการศึกษา โดยส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการจัดการศึกษา ให้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง บุคลากรของสถานศึกษามีบทบาทในการขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายใน ที่สะท้อนการพัฒนาที่ต่อเนื่องและเป็นที่ยอมรับ โรงเรียนบ้านใหม่โพงามมีการบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย มีข้อมูลที่ถูกต้องสมบูรณ์พร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการป้องกันและรักษาความปลอดภัยของระบบ และใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง